ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง แล้วก็จะมีเป็นแบบตะข่ายนะครับตะข่าย ใครชอบ หวาดเสียวหวาดเสียว ก็ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับเรามาที่เดิมนะครับ เด็กๆเรียกร้องนะครับอยากจะมาปล่อยปลา นี่นะครับมาปล่อยปลาอีกแล้ว
นี่นะคะ ปล่อยปลาของโรงเรียนนะคะ
อืม
นี่นะเดี๋ยวน้องๆเขาจะตักปลาให้นะคะ
ครับ
เอาวันแรกมามิต้าแล้ว เรียนเชิญทำบุญนะคะ สมทบทุนการศึกษานักเรียนค่ะ นี่เป็นปลานิล มินตันอ่ะน้องมินตันอ่ะเอาไปกับตีเล็กเลยไปปล่อยลูกไป เดี๋ยวไปปล่อยข้างล่าง
ไปครับ
ป๊าป๊ามีเหรียญไหม
มีครับ
ขอเหรียญ5 2 เหรียญ
ดูนะอาหาร5 บาท
5 บาท
5 บาทนะครับดูจะ เยอะขนาดไหนนะฮะมาดู โหดู5 บาทนะครับ ถังใหญ่มาก โอ้หยอดไปแล้วครับหยอด เนี่ยก็จะมีอาหารไหลลงมานะครับ
ตีพอน้องไปด้วยวันนี้
อ๋อจบแล้วนะครับครึ่งถัง
มี5 บาท มีอีกไหมมีอีก5 บาท เดี๋ยวนะ อย่านะอย่านะนี่ของแม่
ฝันหยอดเหรียญ
นี่ของแม่นะเดี๋ยวก่อน
5 บาท 10 บาทนะครับ
ไปถือไปเลยลูก
ไปครับ พี่ตีเอาปลาไปแล้วใช่ไหม
ไป ลงไปปล่อยปลา
มีปลาแล้วยังไม่มีอาหารไป ครับ
มันก็จะทรมานมันมั้งเอาไปปล่อยข้างล่างดีกว่า
ไป วันนี้เราจะได้เห็นปลาตัวใหญ่ไหม วันนี้มีโต๊ะด้วย เนี่ยถ้ามีคาถาปล่อยปลานะครับต้อง ท่องคาถาปล่อยปลาก่อน
อธิษฐานแล้ว
ครับค่อยๆปล่อยครับ ปล่อยปลานะครับปลาไปแล้วปลานิลไปแล้วครับไปแล้ว ค่อยๆปล่อยโอ้ ไปแล้วไปแล้ว นี่คือบรรยากาศแม่น้ำปิงนะครับแม่น้ำปิง เด็กๆก็ชอบมาปล่อยปลากันที่หน้าวัดสบปะนะครับ ปลาเยอะมากเลย บางคนเขาก็เห็นว่าเป็นมีปลาแรดนะครับตัวใหญ่ๆปลาแรดตัวใหญ่ๆจะเยอะ เอานะครับให้อาหารหน่อยให้อาหารหน่อย
ขึ้นมากินของมินตันแล้ว โอ้โห เยอะเลย
ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะครับเยอะมาก บึ้ม มาแล้วปลามาแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โยโย อร่อยอร่อยเลย อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน นี่ปลาเยอะแยะเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน หน้าวัดสบปะนะครับเป็นร้านอาหาร
กาแฟหน้าวัดค่ะ <laughs> มี2สาขานะคะ
โอเคครับ มีที่ไหนบ้างครับบอก
มีสาขาหน้าวัดแม่ของสาขาแรก แล้วก็สาขาหน้าวัดสมปะสาขาที่2ค่ะ
ครับ
เปิดทุกวันค่ะ9โมงปิด5โมงค่ะ
อ๋อนะครับถ้าท่านใดมาไม่ถูกก็ มีเบอร์โทรไหมครับ
จาก มีค่ะ แป๊บนึงนะคะ 084 ค่ะ
084ครับ
6134997 ค่ะ จ้า
6134997นะครับ โอเคครับ แล้วก็ชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ วันนี้ทางร้านก็เปิดหมอก ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง แล้วก็จะมีเป็นแบบตะข่ายนะครับตะข่าย ใครชอบ หวาดเสียวหวาดเสียว ก็ นี่ฮะ เป็นตรงด้านหลังจะเป็นตะข่ายนะครับ ให้นั่งถ่ายรูป ดื่มกาแฟนะครับ ก็จะเห็นวิวน้ำนะครับแม่น้ำสวยๆนะครับ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับในร้าน มีชิงช้าให้นั่งนะครับ ข้างบนก็เดินขึ้นบ้านต้นไม้ได้เลยนะครับ เดินทางมาไม่ยากนะครับ เส้นที่จะไปหนองตองนะครับ เส้นที่จะไปหนองตองก็ ก่อน อยู่ติดกับริมปิงนะครับแม่น้ำริมปิงเลี้ยวซ้ายมา อีกสัก กิโล2 กิโลก็จะเจอหน้าวัดศพปะนะครับ หาง่ายเดินทางง่ายสะดวกนะครับ เด็กๆก็จะชอบมานั่ง ทาน เครื่องดื่มทานเฟรนช์ฟรายนะครับ
ไปทานไอติม
ราคาก็เป็นกันเองครับไม่แพง
เฮ้ยเจอแล้วมาโชว์แล้วอ่ะ ไหน นู่นน่ะ
กินอะไรกันอยู่ครับเด็กๆทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ปลาช่อน หา อะไรกัน
ฮะอะไรกัน
ทักทายแม่ตีก่อนเร็ว
อะไรหนูครับผมเนี่ย
นี่เนี่ยเป็นไฟเป็นถังเลย
ดม
นี่เป็นไฟนะครับ